ครับสวัสดียามเช้าๆนะครับ วันนี้เวลาก็ประมาณ ตี ห้ากว่าๆนะครับ อุณหภูมิก็เจ้านี่ก็ประมาณสิบเอ็ดองศานะครับ โคตรหนาวนะครับ พามายามกับดักหนูเหมือนเดิมครับ ครับไปรุ่นกันเลยครับ ใกล้จะส่งท้ายแล้วครับบรรยากาศก็ หนาวขนาดครับ ดักไว้ตรงนี้สามอันนะครับ ไปรุ่นกันครับ อันแรกก็บัตรทำงานนะครับ ไปรุ่นอันที่สองดีกว่าครับ โอ้เรียบร้อยครับ อันที่สองนะครับ ดักไว้ตรงนี้นะครับ ลองร้อยหากินของมันครับ โอ้โห ประมาณ เท่าแขนครับเข้าหัวพอดีครับ นี่ครับ ไซส์บิ๊กไซส์บิ๊ก มันมาครับ นี่ครับตัวโคตรใหญ่ครับ อือหือ ไซส์บิ๊กครับไซส์บิ๊ก มันมาครับ แต้มแรกมาแล้วครับแต้มแรก เป็นดักบริเวณคันนานะครับ นาหลังชาวบ้านเก็บเกี่ยวครับ มันมาทำลายคันนาของชาวบ้านครับ ไปรุ่นนั้นต่อไปครับ นี่ดักไว้ไหนครับ โอ้ ก็เรียบร้อยอีกเหมือนกันนะครับ ทำงานครับเช้านี้ทำงานครับ อืมตัวนี้ตัวโตนะครับ มันมาครับ กลับทำงานครับกลับทำงานเช้านี้ ไม่ทำให้ผิดหวังครับ สามอันนะครับ จุดนี้ดักสามอัน เดี๋ยวไปลุ้นจุดหน้าครับ หมานครับหมาน อืม ได้ครับได้ครับ ไปครับไปลุ้นกันจุดหน้าครับ ครับมาลุ้นจุดนี้กันครับ นี่ไม่ทำงานครับ ขออนุญาตเก็บครับ ไปลุ้นกันจุดหน้าครับ นี่ก็ไม่ทำงานครับ รูนะครับ รูนั่นต่อไปครับ น่าจะเป็นรูเดิมนะครับ แต่ก็ดักๆไม่งั้นครับ อ้าวจุดนี้กับดักหายนะครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับ หนูรุ่นครับ หนูเป็นหนูรุ่นรุ่น นี่ครับ ทางหากินของมันครับ แต่มีสามมานะครับ จุดนี้ดักไว้ ไม่กี่อันครับ หกเจ็ดอัน ไปลุ้นตอนต่อไปครับ นี่ไม่ทำงานครับ ไม่ทำงานครับอันนี้ครับ เอาดักไว้ตรงไหนอ่ะ เอา โอ้เรียบร้อยครับ นี่ครับรอยหากินมันอ่ะ เข้าเต็มหัวครับ เรียบร้อยเรียบร้อย เป็นร่องน้ำครับ เรียบร้อย ไปลุ้นสองอันสุดท้าย โอ้เรียบร้อยอีกแล้วครับ นี่ครับ รอยหากินของมัน เอาละครับ หมานครับเช้านี้ได้สี่ห้าตัวแล้วครับ กับดักประมาณสิบอันครับ ถือว่าหมานมากครับ อ่านทางหนูเป็นครับ ก็จะง่ายดักหนูง่ายกว่าครับ นี่ครับ อ่านทางหนูเป็น ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่ก็รูนะครับ อันสุดท้ายไม่ทำงานนะครับ ขออนุญาตเก็บครับเดี๋ยวไปสรุปยอดนะครับ ครับมาสรุปยอดกันนะครับเช้านี้ กับดักประมาณเก้าอันสิบอันนะครับได้ ห้าตัวครับตัวที่ตัวโตครับ ไซส์แมวครับ ถือว่าหมานมากนะครับ ยังไงก็ชอบก็ฝากกดติดตาม กด subscribe ช่องบ่าวเหนืออินดี้ชาแนลด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ กราบตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ